ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะ วันนี้นะแนนก็มี topic pick a card สนุกสนุกมาให้เล่นกันอีกแล้วนะคะ topic นี้นะคะมีผล เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ นับจากวันที่คุณดูไปเลยนะคะ เป็น topic timeless นะ คุณสามารถเลือกได้เลยนะ ไพ่มีทั้งหมด สาม กองให้คุณเลือกนะคะ โอเคค่ะ topic ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าคุณอิจฉาเขาเพราะอะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วนะคะ ให้คุณตั้งสติดีๆนะคะ หลับตาเลือกไพ่กองที่คุณรู้สึกว่าดึงดูดใจคุณมากที่สุด คุณรู้สึกว่ามันใช่ตัวคุณมากที่สุดในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ ไพ่นะคะสามกองนะ Divine Child นะคะ Hierophant Ace of Mirror นะคะ แล้วก็ The Moon ไพ่สามใบชอบใบไหนเลือกได้เลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูคำทำนายกันเนาะคำทำนายนี้นะคะ เป็นคำทำนายโดยรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นโปรดใช้สติ แล้วก็วิจารณญาณนะคะ ในการรับฟังนะ สาเหตุในที่นี้ที่แนนทำในเรื่องของเอ่อความอิจฉา ความอิจฉามันเกิดขึ้นได้กับคนทุกคนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่มันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ แต่ว่าถ้าความอิจฉามันทำให้คุณเป็นทุกข์ แล้วมันทำให้คนอื่นทุกข์นะคะ หรือว่ามันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่รอบตัวคุณ พังลงไปโดยที่มันไม่สมควรที่จะเป็นนะ คุณก็ลองพิจารณาดูใหม่เอา มองความอิจฉาในมุมใหม่นะคะ ใช้อารมณ์อิจฉาในมุมใหม่นะ มันก็มีหลายๆมุมไม่ใช่หรอคะ ที่คนบางคนใช้ความอิจฉาในการพัฒนาตัวเองเราก็รักตัวเองให้มาก แล้วก็เปลี่ยนความอิจฉาให้เป็นความรักความเมตตา เพราะทุกคนต้องการความรักทุกคนไม่ได้ต้องการความโกรธ ไม่ได้ต้องการความเกลียด ไม่ได้ต้องการความแค้นนะคะ ทุกคนต้องการความรัก ความเข้าใจ ความอ่อนโยน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะ เริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองแรกก่อนนะคะ โอเค อ่ะออกก่อน Hierophant นะ คนที่เลือก Hierophant Nine of Skull Eight of Spiral แล้วก็ Two of Mirror นะคะอ่าคนคนนี้ที่คุณอิจฉานะ เป็นคนเก่ง เก่งรอบด้านเลยอะ่ะ เป็นคนเก่งมากๆ perfect มาก รวยมาก เกิดมาพร้อมกองเงินกองทอง ความสามารถมหาศาลนะคะ คนคนนี้มีความเป็นเด็กในตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมากๆ จินตนาการสูง เก่ง ฉลาด มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า ตัวคุณน่ะรู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับคุณเวลาคุณเห็นเขามันดึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ คุณไม่อยากจะแบบ ไม่อยากจะเป็นน่ะ มันดึงมันดึงความรู้สึกน้อยใจมันดึงความรู้สึกที่แบบ ฉลาดนักใช่ไหมเก่งมากนักใช่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะออกมาจากตัวคุณนะถึงแม้ว่าคนคนนี้จะไม่เคยทำอะไรอะไรคุณเลยก็ตามอะแค่เห็นหน้าก็เกลียดแล้วอะนะมันมีความรู้สึกลึกๆอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาเป็นคนเก่งมาก นะคะและสาเหตุที่คุณอิจฉาเขาก็นั่นแหละค่ะเขาเก่ง เขาสามารถที่จะแบบ มีสติได้ ในเวลาที่คุณไม่มี นะคะ แล้วก็สาเหตุลึกๆในจิตใจของคุณนะคะคุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นที่รัก คุณรู้สึกว่าเวลาคุณเห็นคนคนนี้แล้วความรักในใจของคุณมันหายไปคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้รักคุณ นะคะคุณไม่สามารถสัมผัสถึงความรักในตัวคนคนนี้ได้คุณ รู้สึกว่า คนคนนี้ แบบ เวลาเจอแล้วรู้สึกกระทันหันนะแบบอย่างที่บอกไปนะว่าอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติอะ ในใจจริงๆของคุณลึกๆแล้วนะคะคุณเสียใจมากๆเลยที่คุณไม่สามารถเป็นเหมือนคนคนนี้ได้ที่คุณไม่สามารถที่จะรักษาคนคนนี้ไว้ได้ เอาจริงๆใจลึกๆนะคุณรักคนคนนี้มากๆเลยนะคะคุณรักมากๆอะแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้คุณก็เลยต้องแบบ ต้องพยายามที่จะเกลียดเขาอะสำหรับคนบางคนนะคะนี่คือกรณีที่หนึ่ง ในอีกกรณีหนึ่ง นะคะคุณอิจฉาความสามารถของเขา ที่ตัวตนลึกๆของคุณไม่สามารถที่จะเป็นได้คุณต้องการความสามารถของเขา อันนี้คือกรณีที่สองแนนตีหน้าไพ่หลายหลายความหมายนะคะเพราะว่าทุกคนเข้ามาก็คือความรู้สึกต่างกันเนาะก็เลือกเอานะคะในกรณีที่สามนะคะ ความอิจฉาเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแหละมันก็แค่อิจฉาแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วอะ คือ ไม่อยากเห็นคนคนนี้เพราะว่าเขาไม่ได้รักคุณ เขาไม่ได้ชอบคุณ แต่คุณเป็นฝ่ายที่รักเขาเองอะนะคะอันนี้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งอีกกรณีหนึ่งนะส่วนในอีกกรณีหนึ่งกรณีที่สี่ ดีเกินไปไง คือคนคนนี้ดีเกินไป perfect มากเกินไปเหมือนกับแบบแล้วเวลาคุณเห็นเขาคุณรู้สึกเหมือนกับว่าฟ้าลงโทษคุณอะฟ้าไม่ยุติธรรมนะคะอันนี้ก็เป็นการอ่านไพ่นะโดยรวมทำนายโดยรวมเท่านั้นตรงแบบไหนหรือว่าไม่ตรงยังไงสามารถคอมเมนต์แล้วก็บอกกันได้นะคะยินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันเพราะทุกคนนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตในแบบของตัวเองเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้แนนก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกๆ Subscribe มากๆเลยนะคะที่มีให้กันมาโดยตลอดนะสำหรับวันนี้แนนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกล่องที่สองกันเลยดีกว่านะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ Ace of Mirror นะคะ แล้วก็ The Empress Reverse นะคะ Five of Stone แล้วก็ Reverse Six of Stone คนที่คุณอิจฉานะคะ เป็นคนที่รอบด้านเลยเนาะ เป็นคนที่มีแต่คนรัก เป็นคนที่มีความอบอุ่นอ่อนโยนมหาศาล เป็นคนที่ทุกคนนะให้ความเคารพนับถือนะคะ แล้วก็ สวยเก่งฉลาดมากๆนะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกได้ว่าแบบ คุณอยากอยู่ข้างๆเขา แต่ว่า เวลาคุณเห็นเขาอะมันทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณด้อยคุณค่านะคะ โอเค เพราะว่าในจิตใจลึกๆของคุณนะคะ คุณไม่สามารถที่จะเข้าถึงตัวเองได้ นะ คุณไม่รู้ว่าตัวคุณ เป็นคนยังไง คุณไม่รู้ว่า เอ่อ คุณต้องทำตัวยังไง คุณถึงจะเป็นที่ support คนอื่นได้ คุณไม่รู้ในใจลึกๆอ่ะ คุณไม่รู้ว่า เอ่อ คุณจะต้องทำยังไง คุณถึงจะสื่อสารกับเขาได้ สื่อสารกับทุกคนได้ในแบบแบบเขาแบบคนคนนี้นะคะ คุณเข้าไม่ถึงใจทุกคนเหมือนเขาไง เพราะตัวเขาสามารถที่จะสื่อสารกับทุกสิ่งทุกอย่าง สื่อสารกับทุกคนได้ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคน แต่ตัวคุณในช่วงเวลานี้ในห่วงเวลานี้เนี่ย มันทำให้รู้สึกได้ว่า มันไม่สามารถที่จะ support ความรู้สึกตัวเองได้นะคะ คุณก็เลยเกลียดเขา คุณก็เลยอิจฉาเขา คุณก็เลยรู้สึกว่าตัวเองด้อยคุณค่ามากๆ เพื่อเมื่อเห็นตัวเองนะคะ ไปเทียบกับเขาอะ เนาะ ในที่นี้นะคะ มันมีหลายกรณีที่เกิดขึ้นนะ เพราะว่าทุกคนต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู energy ที่สอง energy นี้นะคะ เป็น energy ของความที่ คนคนนี้มีความเมตตาค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ มีความเมตตาใน สูงอะ่ะ แล้วคุณไม่เคยได้รับส่วนส่วนนี้มา คุณไม่เคยได้รับสิ่งนี้มาก่อนจากใคร มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกได้ว่าแบบ เวลาอยู่กับเขาอะ คุณรู้สึกลึกๆ คุณรู้สึกดีมากๆเลยนะ ลึกๆนี่คือแบบคุณโอเคกับเขามากอะ แล้วคุณอยากเป็นแบบเขา แต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะเป็นแบบเขาได้ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกลึกๆของคุณนะ ที่ ที่แบบทำไมถึงอิจฉาเขานะคะ ตัวตนของคุณน่ะ ในตอนนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นแบบเขาได้เหมือนกัน แค่ คุณแบบ คุณยังไม่เห็นจุดดีในตัวเองอะค่ะ แค่คุณยังไม่เรียนรู้ความเป็นตัวของคุณเอง แค่คุณแบบ ไม่สามารถที่จะ support ใครได้ นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ The Empress คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะ support ใครได้ นะ อันนี้ก็เป็นแค่บางคนเฉยๆนะคะ ไม่ใช่ทุกคนนะ เป็น energy เนี้ย แล้วก็คุณรู้สึกได้ว่าคนคนนี้คือแบบเป็นคนที่ หลายอารมณ์เกินไป คุณเข้าไม่ถึง คุณเข้าไม่ถึงเขา คุณอยาก คุณเข้าไม่ถึงเขาเลย คุณก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ชอบอะ ไม่โอเค คนคนนี้มีหลายอารมณ์มากเกินไป แล้วก็แบบตามไม่ทัน เขาเก่ง เขาฉลาด แล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณแบบว่าคนคนนี้ เหมือนไม่แคร์คนอื่นเนาะ เหมือนเป็นคนที่ไม่แคร์คนอื่นในสายตาของคุณ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนในแบบที่คุณคิดก็ได้ นะคะ เขาแบบดูจากภายนอกแล้ว เป็นคนเหมือนไม่แคร์คนอื่น แล้วก็แบบไม่ค่อยใส่ใจความรู้สึกใคร มีความสุขตลอดเวลา ไม่เสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำ เนี่ย เป็นสิ่งที่แบบคุณไม่ชอบในตัวเขา นะคะ มัน มันก็ ก็แปลกๆอยู่เนาะ สำหรับคนบางคนที่แบบ เออ มีคนแบบนี้ด้วยหรอ บางทีอะค่ะ มีนะคะ มีแล้วก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะ อันนี้ก็เป็นพลังงาน energy ว่าทำไมคุณถึงไม่ชอบเขานะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าแนนพูดอะไรผิดไปพลาดไปหรือว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ดีแนนก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ เอ่อ เราก็ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกๆ Subscribe เลย ขอบคุณที่แชร์เป็นกำลังใจให้กัน แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอด ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แนนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ สาเหตุที่คุณอิจฉาเขานะ เพราะว่าเขาเป็นคนลึกลับซับซ้อนอบอุ่นอ่อนโยน มีความเป็นผู้หญิงในตัวเองค่อนข้างสูงนะ คุณเข้าไม่ถึงเขา เขาเป็นคนที่เวลาคุณเห็นเขาอะแล้วคุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย คนนี้เล่นของปะวะ อะไรประมาณนี้ค่ะ คือแบบเข้าไม่ถึงเลย ทั้งๆที่ตัวคุณก็สามารถอ่านจิตคนอื่นได้ ทั้งๆที่ตัวคุณก็สามารถเข้าถึงความรู้สึกคนอื่นได้ แต่กับคนนี้คุณอ่านเขาไม่ออก แค่เพียงคุณอ่านเขาไม่ออกแค่เนี้ย แค่นี้เลยนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าตัวตนของคุณแบบ เฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย ไม่โอเคแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ยังไงเนี่ย ไม่โอเค แล้วก็ไม่ชอบนะคะ เพียงเพราะว่าเขาสามารถปกปิดตัวตนได้ดีกว่าคุณ และเก่งกว่าคุณ มากๆ ในเรื่องนี้นะคะ บางครั้งบางทีคนคนนี้คุณก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เป็น supporter เหมือนกับน้ำใสๆเย็นๆนะ แล้วบางทีเขาก็เป็นเหมือนพายุ เป็นเหมือนคลื่นลมที่แบบพร้อมจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคุณแบบคุณกลัวเขาอะใจลึกๆของคุณคุณกลัว มันทำให้คุณกลัวคนคนนี้มากๆนะคะ แต่ก็อีกใจหนึ่งนะ มันทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า เออรู้มากเกินไป ไม่โอเค ไม่ชอบ ฉันไม่ชอบคนแบบนี้ อะไรประมาณนี้ค่ะ ใช่ เพราะว่าลึกๆแล้วในจิตใจลึกๆแล้วคุณ คุณอยากเป็นแบบนี้บ้างอะแต่คุณทำได้ไม่มากเท่ากับคนคนนี้ หรือว่าคุณอาจจะทำไม่ได้เลย ก็แล้วแต่นะคะ มันก็เป็นกรณีเป็นเคสเคสไปเนาะ อันนี้เป็นกรณีแรก และอีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณไม่ชอบเขา เพราะว่าเขาอะสามารถที่จะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ในขณะที่ตัวคุณไม่รู้ ในเรื่องของทั้งเรื่องของจิตวิญญาณ ในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่าง เป็นคนเก่งรอบด้าน เก่งทุกอย่าง มีทุกอย่างในตัวเอง และสามารถทำอะไรทุกอย่างด้วยตัวของตัวเองคนเดียว ฉายแสงเด่นๆได้ เด่นเกินไปคุณก็ไม่ชอบนะคะ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะ อืม คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มันทำให้ของที่คุณเล่นไว้อะเข้าตัวคุณเอง นั่นแหละค่ะ ในอีกกรณีหนึ่งกรณี คืออันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะ ใช่ ใช่ค่ะ เหมือน เหมือนคุณแบบ เหมือนคุณบางคนขอโทษนะคะ เล่นของ แล้วก็พอไปทำใส่เขา แล้วมันทำไม่ได้อะมันเด้งเข้าตัวกลับเข้าตัวคุณอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเกลียดเขานะคะ อืม ความอิจฉาค่อนข้างที่จะสูงนะ ชาวกลุ่มที่สามนะคะ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนาะ ความอิจฉาที่มีนะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้แนนก็บอกได้เท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะคอมเมนต์อะไร อยากจะพูดอะไรก็สามารถทำได้เลย ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆ Subscribe นะคะ ขอบคุณขอบคุณมากๆ ถ้าแนนพูดอะไรผิดไป หรือว่าแนนทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจหรือจิตตกก็ขอขมาด้วยนะคะ แนนก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้น แนนอ่านตามหน้าไพ่จริงๆ สำหรับวันนี้แนนก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย